สาวรุ่งสิใส่ผักคะหรือว่าผักชะอมพี่น้อง สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิพามาแกงหน่อไม้แซ่บๆ กินพี่น้อง หน่อไม้หน่อน้อยๆ สาวรุ่งซื้อมานั่งปอกพี่น้อง ปอกแล้วก็ทุบ ทุบแล้วเอาไปต้มพี่น้องให้มันจืดเบิ่ง เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ นี่ข้าวเบือสาวรุ่งก็ตำไว้เรียบร้อยพี่น้อง ข้าวเบือ แกงใส่หยังแหน่พี่น้อง นี่ มีแต่เห็ดพี่น้อง เห็ดขอนขาวงามๆ อ่อนๆ แล้วก็ผักคะหรือว่าผักชะอมพี่น้อง นี่แกงเห็ดใส่เห็ดขอนขาวหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง นี่เครื่องแกงสาวรุ่ง มีหอมแดง หัวสิงไค พริกสดพี่น้อง ตำใส่สามหน่วย แล้วก็ใส่เป็นหน่วยสามหน่วยพี่น้อง นี่มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวแซ่บๆ สาวรุ่งบ่ได้ใส่หลายอย่างเลยพี่น้อง ใส่แต่เห็ดนี่แหละกับหน่อไม้สองอย่าง แล้วก็ผักคะนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย น้ำยานางสาวรุ่งก็ค้างไว้เตาละ หม้อฮ้อนนั่นแหละพี่น้อง พี่น้อง หม้อสาวรุ่งฟดละ ไปสิเอาเครื่องที่เฮาตำไว้น่ะใส่ลงหม้อเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำยานางมันฟดพี่น้อง ดังไฟอยู่หลังบ้านคือเก่า โอ้ น้ำยานางสีข้นขนาดเบิ่งพี่น้อง สีดำหรือว่าสีเขียวนี่น้ำยานางนี่พี่น้อง สาวรุ่งก็เอาเครื่องที่ตำลงเนาะ แล้วก็สิเอาหน่อไม้ลงเนาะพี่น้อง นี่หน่อไม้ลงเลย แกงเป็นหน่อสิเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง นี่เป็นวันหยุด สาวรุ่งดังไฟหลังบ้านพี่น้อง แกงหน่อไม้เนาะ นี่ใส่เห็ดลงไปเลยพี่น้อง หม้อมันปูม ขอบหม้อสาวรุ่งจนว่าดำเบิด ต่อไปกะสาวรุ่งสิปรุงแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกสาวรุ่งสำเร็จรูปเป็นตุกเลยพี่น้อง ใส่ผงชูรสหรือว่าผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ก็บ่ได้บ่วงใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ใส่เกลือหน่อยนึงพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยนึง เป็นอาหารบ้านๆ คือเก่าเนาะ สไตล์สาวรุ่งพี่น้องเอ้ย เอาหม้อมันปูมเลยพี่น้อง สาวรุ่งดังอยู่ไฟอยู่หลังบ้าน แดดมันส่องแน่ พี่น้องหม้อฟดละ บัดนี้สิเอาข้าวเบือที่สาวรุ่งตำไว้หั้นลงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย มา มา มากินนำกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง แกงหน่อไม้ซุมกันพี่น้อง ถ้ามันสุกจักหน่อยก่อน ต้องคนไปนำหน่อยพี่น้อง ย้านข้าวเบือติดก้นหม้อ สาวรุ่งนี่บ่มักใส่ผักหลายพี่น้อง ส่วนมากสิมักใส่แต่เห็ดนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดมักใส่ผักก็ใส่เนาะ ผักนั่นผักนี่ บักอื้อแหน่ บักบวบแหน่ ยอดผักก็หลายอย่างเนาะ เห็ดก็คือสิสุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สาวรุ่งสิใส่ผักคะหรือว่าผักชะอมพี่น้อง สาวรุ่งมักเข้มข้นจังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มักผักหลาย ใส่แต่หน่อไม้กับเห็ดนี่ โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้อง ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย ปรุงเทื่อเดียวละแซ่บเลยพี่น้อง ผักคะสุกจักหน่อยก่อนเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเลย อาหารบ้านๆ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้อง กินยามใดก็แซ่บคือเก่า นี่ก็สุกแล้ว สาวรุ่งสิตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง สาวรุ่งก็เอาถ้วยมาแล้วพี่น้อง มาตักใส่ถ้วยมาเบิ่งนำกัน แกงหน่อไม้สาวรุ่งแซ่บๆ พี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ผักขะหรือว่าผักชะอมนะพี่น้อง หน่อส่ำนี้พอดีแซ่บเนาะ แกงเป็นหน่อ โอ้ บักคักๆ เลยพี่น้องเอ้ย ทั้งน้ำทั้งตอนได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลยพี่น้อง สาวรุ่งก็ยกหม้อเข้ามาใกล้ๆ ตักเหี่ยไปพร้อมพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง แกงหน่อไม้สาวรุ่งเป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บพี่น้อง น้ำยานางมันข้นดีขนาด สีเขียวหรือว่าสีดำบุ น้ำยานางนี่พี่น้อง เข้มข้นดีขนาด เป็นตาแซ่บบ่ มากินนำกันเด้อสุผู้สุคนเนาะ มากินแกงหน่อไม้นำสาวรุ่งบ่าวน้อยพี่น้อง สาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ